โอ้ยจะเป็นทางเขาเพื่อนมึงไงอ้าวเฮ้ยคือเก่าแล้วบ่เปลี่ยนบ่แปลงเฮือนหลังนี้เฮ้ยมาแล้วบ่แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ้ยอ้าวบ่เห็นโดนจะเป็นงามขึ้นเนาะงามแม่นบ่ เฮ้ยจะมาส่วนนี้มีเงินน้อยหนึ่งแต่ว่าร่ำด้วยเลยเด้หมูกูเนี่ย สิได้เพิ่งไปแล้วมียืมเงินยืมทองเลยเด้อเฮ้ยมามากินข้าวนำกันเฮ้ยเมื่อยเมื่อนบ่เฮ้ยมามามา สมหมูเมื่อสิหาหนามหาอะไรกินเด้อเฮ้ยนั่งนั่งนั่ง ป้าไปใช้นอนหนักเนาะเอาเฮ้ยเฮ้ยนั่งนั่งกินน้ำกินได้ก่อนเฮ้ย เฮ้ยหลายปีเลยเนาะมึงไปเฮ็ดเวียกเนาะจะไม่กูคิดฮอดคิดเถิงมึงมาตีเนาะเฮ้ยเนาะหลายปีเลยเด้บ่เห็นกันจะได้สบายดีอยู่บ่มึงก็ได้สบายดีไปอยู่หันเป็นจังไดเฮ้ยฟังในบ่หำ จะเป็นตุ้ยพี่บีหัวจะนะเนาะผิวพรรณมึงใสเด้ไปอยู่พุ่น <laughs> ลูกผัวมึงก็มาน้ำตีบ่มาน้ำดอกก็บ่อยากขี้ต้มมาดอกอย่างมึงเอ้ยทางจะเป็นเปื่อนเนาะ ว่าอะไรกันอะไรกูซื้ออันนี้มาฝากมึงเครื่องใหม่ <laughs> กูคิดหอดมึงเฮ้ยไอ้กูไปเห็นเวียกเฮ็ดงานมากูกับบ่ลืมมึงคือเก่าคิดหอดคิดถึงกับหมู่เก่ามาบ้านมาจะซื้อของมาฝากแต่ว่า เออ ว้าวอะไรมึงอ่ะกูว่ามึงหมากแน่นอนนะฮะโอ้ยขอบใจเฮ้ย ของฝากของตอน <laughs> เฮ้ยขอบใจเว้ยเฮ้ยสีกูมากเลยเฮ้ยเสือตัวนี้แพงเติบเลยเนาะเฮ้ยใส่ก่อนเด้อฝากกินข้าวก่อนเอา โอ้ยจะง่าเฮ้ยแต่กูจะไปลองใส่แล้วมันจะคือบ่ เฮ้ยไปใจ <laughs> คืออยู่บ่มึงมา แอะ เฮ้ยกูก็มางามเลยเนาะเฮ้ยเนาะงามเฮ้ยในงามเลยเด้แต่สูตรใหม่เลยเด้กูเออมึงใส่แต่มันคือมันงามสุดนี่เฮ้ยใส่ไปใส่บาตรใส่โพกกระไดได้หัน
มันคือเชื่อเหรอ
ขอบใจขอบใจเฮ้ยงามงามงามมากมากเออคืองามงามเฮ้ย เฮ้ยใส่เออว่าแต่มึงมาจบเจือจะมากูเห็นมึงใส่เบอร์ ML มันดอกว่าแต่มึงมานี่มึงสิมาอยู่จากมือจากบ้านจังมานี่แหละกูมาหลินกับมือมือหนึ่งพีทจักเถียงกันอยู่บอกกับผัวมึงห่ะคือเก่าเบิดเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
<laughs> อิหยังก็ได้กูบ่ได้หัวดูถูกมึงนี่ ก็อยู่จังสิแหละเฮ้ยป้ากับผัวมึงไปใส่ ป้าเลยดิแม่สบองเนี่ย ปากันเลยสบผิดกันเรื่องอีสังหุ่นแห้งหายแห้งสบสมับถือขันป่าโอ้ยแหงไฟเหือดมึงก็ลายแท้เนาะนายคนไทยบ้านไทยเมืองเนี่ยบ่าวผืนกันคือเก่าอยู่ดีเฮ้ย อ๋อ ตัวบ้านสตอกสแตนสะดอกแสดงแมนบด กลุ่มมันตะวะ เรื่องกูมันสำคัญสิตายไปทางไหนบ่ได้ดอกวงเวียนอยู่นี่แด้เฮ้ยสิไปทางไหนได้กูนั่งไงวะ นั่งอยู่มองนี่แหละให้ไทยบ้านก็จะว่าพื้น เรื่องกูนี่มันสำคัญเบิดนะเฮ้ย